อุ้ย ปลาเก้า
อุ้ยอุ้ยอย่าหลุดอย่าหลุด
อุ้ย อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเก่าพี่น้อง พุ่น หึหึนั่น
นั่นปลาหลุดอี
นั่นอีหลีปลาโลดอีหลีพี่น้อง
นั่นนั่น
นาน
ปลาหลุดปลาหลุด
นานนานเห็นบ่มันดีตับขึ้นมาหลังนี้เลยเนาะ
อืม
พอ มันมองปานซุ่มซุ่ม
แม่แสดงว่า อุ้ยหลุดอีกแล้ว
อุ้ยอีหลีรถใหญ่พี่น้อง อุ้ย นั่นนั่นนั่น
ตุงลุง้
อุ ยพี่น้องเอ้ย
นี่
บ่ได้บาทนี่ เอาเฮ้ย เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยแง่ง
กระแยง
อืม
นี่
เอา
หาสนิทแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่า แล้ว
เอาที่ละครับ
สรุปแต้มรอบเนี่ย
เตรียมรอบแรกพี่น้องเด็ดเกือบ สี่สิบหลัง รุดไปสองตัว
สามสิบกว่า
สวัสดีครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้พามาใส่ เบ็ดแบบใหม่ครับผมบัดนี้ เป็นเบ็ดปลาหลดครับผม
ปลาหลวด
เบ็ดปลาหลดหนาแหลมๆตูเปๆ มันนี่ก็นำเบ็ดมา สี่สิบสี่สิบหลังพี่น้อง สี่สิบหลังนะครับ
น้ำหน่อย
น้ำอยากสีหน่อยเนาะ ขอเอาแต่หัวมันเนาะพอ ปล่อยตัวยาวๆนะครับ
น้ำไหล
ไปขุดเอาขี้กระเดือนวังหันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง แล้วก็ได้มาโอ้เกือบร้อยตัวครับผมต้องนำตัวนำ ได้รอบนึงก็สี่สิบตัว แต่ว่ามันร้อนดีครับเบ็ดอันนี้ ใส่หมากหน่อยเด้อพี่น้อง ปลาโลดหมาก ปลาปากเพิ่นหน่อยนะครับปลาโลด ใส่เลี่ยงกันไปเนี่ย หมองได้น้ำว่างๆหมองได้อัน น้ำเป็นเวิ้งใหญ่ๆนะครับ น้ำจักเพียงเข่าเพียงเอวประมาณนี้ นะครับ สีดี เสียบยากบ่พอ เป็นหินแน่เนาะ คันแม่นยามนั่นก็ไปใส่ในห้องครับพี่น้อง ใส่ในห้องครับผม ใส่น้ำขางห้อง ใส่ในฝั่งนะครับ ก็สิใส่เลี่ยงกันไปจั่งซี้ล่ะ หม้องนี้นี่น้ำมันไหลลงมาตลอดเขาเพิ่นขึ้นบ่ได้ครับมันว่าง เลยเลยลงได้แน่นะครับผม นี่ครับพอใส่ไปแล้ว เห็นบ่ครับลักกรูกีดีนี่พี่น้อง ลักกรูกีดี ขั้นประมาณ ประมาณสองเมตรบ่ถึงดอกเกือบเกือบนะครับ เกือบสองเมตรพี่น้อง นี่ ลองเบิ่งมาลองเบิ่งซื่อๆครับ แล้วสิเป็นจั่งใด สิหมานหรือบ่หมาน ใส่ไว้ก่อน หม้องมันเป็นตาคือน้ำมันบกลงก่อนครับ คือที่ผมบอกไปคลิปก่อนล่ะ ว่าน้ำมันมาเร็วอยู่แต่ว่า มันไปเร็วนะครับน้ำมาแรงไปเร็วนะครับ อีกบ่โดนเดี๋ยวก็บกคือกันนะครับอยู่แถวนี้ <coughs> ย้ายไปใส่ทั้งห้องนำครับตัวมันเหลือ ไปใส่ทั้งห้อง พี่น้อง เบ็ดปลาโหลดนี่ ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับมัน มันได้หลายชนิดบ่แม่นแค่สิถืกปลาโหลดปลา เข็งปลาขาวปลาอันนี้ก็ถูกเบิด
ปลาโหลด คือเบ็ดปลาโหลดซื่อๆแต่ว่า
กินทุกปลาบ่
ทุกปลา แต่ว่าส่วนมากปลาคอสิบ่ค่อยได้
<coughs> มันเดี๋ยวพ่อให้
มันดิ้นแห้ง
พี่น้องเราเบิ่งหมากเบ็ดก่อน นี่พี่น้องหมากเบ็ดนะครับ
น้อยๆติปิ
นี่ โอ้กล่องคือบ่จับ เป็นหมากอันเบอร์เท่าใดก็จื่อได้บ่พ่อ
อ๋อมันก็แล้วแต่ยี่ห้อบางยี่ห้อ
บ่
เบอร์เลขหลายก็น้อย
น้องมองก็สิเคยพ้อเคยเห็นแล้วนะครับน้องมอง น้องมองก็สิบ่เคยเห็น
บางยี่ห้อมันเลขหลายแต่ว่ามันอันน้อย บางยี่ห้อ
ส่ำสิแล้วแลงแล้วง่ายนี่ถือเบ็ดปลาโหลดมาโลดบ่พ่อ
แม่นเบ็ดปลาโหลดนี่บ่ผิดหวัง
ส่ำสิแล้วแลงแล้วง่ายนี่ พอได้ปิ้งได้ต้มส้มจั่งซี้ พอได้อยู่ได้กินนะครับ
คือเบ็ดปลาโหลดซื้อดอก
<laughs> ซื้อเบ็ดปลาโหลด
แต่ว่าได้ทุกปลา แต่ว่าเจตนาก็คือมาหาเอาปลาโหลด
คันถูกปลาโหลดก็ดีคือกัน มัน
ตัว
คันแม่นลางคนหาขายก็ราคามันดีเนาะ
หาขาย ราคาดี
คันผู้ลางคนเพิ่นหาขายนะครับ ราคาสิดีกว่าหมู่ นี่ ใส่ไว้จั่งซี้ครับ นำขอบห่องไป อันนี้ก็โต่งเพิ่นโต่งยักษ์พี่น้อง <laughs> โต่งยักษ์สองอัน บัดยามปลาลงเพิ่นได้หลายนะครับนี่สองอัน ยามปลาลง <coughs> ใส่เหยื่อกอแต่หัวแล้วก็นั่น ปล่อยยาวๆไปเลยนะครับ นี่ เหยื่อก็สิวางวางดินเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผม ใส่เดือนครับผมขี้กระเดือน
คือบาง บางหม่องเอิ้นขี้กะลุย
ขี้กระโรย
แต่มันก็
<laughs> เห็นซองอันนั้นเอิ้นๆเนาะซองอัน
มันก็เอิ้นบ่คือกัน
อิหยังล่ะ ชื่อซองเพิ่น
มันก็
จำบ่ได้
แล้วแต่
นั่งมองพื้นที่เอิ้นบ่คือกันนะครับ
พื้นที่ เอาหลังแรก แหกหมาน
หลังแหลกยกขึ้นมาเบิ่ง เป็นได
หลอน
ลวนเดียวเบิ่งที่ละพี่น้องคราวเดียวบ่ทันพอครึ่งชั่วโมงเด้อครับนี่
หลอนถือว่าใช้ได้
กันร้อนถือว่าใส่ได้บ่พอ
แสดงว่ามีปลา
อืม
บ่ปลาใดกับปลาใหญ่
คันแม่นบ่ร้อนนี่ปลาบ่มีเนาะ
ถ้าบ่หลอนนี่ส่วนมากสิง่ายถ้ามีหม้องหลายๆใส่หลายๆคือง่าย
อืม
แต่นี่หม้องใส่หน่อยสิบ่ง่าย
มีตึกตึกอุ้ย
ถึกถึก ถึกโอ้ยหลุด
อุ้ยหลุด พี่น้อง ปลาหยังวะปลาเสื่อมบ่
ปลาขาว
ปลาขาวหน่อย เยี่ยมเหยื่อไปเลยเอา
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยพี่น้องเฮ้ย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 
อยู่บ่อยู่บ่
อุ้ย
อยู่บ่
นั่นอีหลีนั่น
โอ้
นั
เอ่อ
น นั่นว่าเดี๋ยวตัว ปลาขาวเนาะ กันพอสีแล้ว แห้งแล้วง่ายนี่ถือเบ็ดปลารดมันโหลดเนาะ <laughs> ขุดขี้กระเดือนข้าหนึ่ง
บ่ได้ใส่หลายดอกใส่เศร้าหลังก็ได้กินซ้ำสิกิน
ยามกลับไปกลับมา กินทุกปลาครับ
นั่งจอบเอาเลยก็ได้คันน้ำนิ่งๆอยู่คันใดสั่นดีๆๆๆไปดึงลวด
<laughs> นั่งเฝ้าเอาเลยเนาะ ต้นนั้นยามหรือเปล่า โอ้
แต่ว่าก็บ่ได้ใส่มาโดนแล้วล่ะวะ นั่นๆๆถึงแล้ว
หุ้ย
ว้าวเข้า
ปลาเก้า
อุ้ยอุ้ยอย่าหลุดอย่าหลุด
อุ้ยอยู่ อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเก่าพี่น้อง พุ่น เอา ก็เจิดจีเลยบาดนี้ เอา ได้มันเนาะใส่คู่ไว้บ่
<laughs> นี่ล่ะตัวซ้ำนี่ล่ะมันหลุดสองตัว
<laughs> นี่พี่น้องอุ้ยบ่แม่นตัวขี้ไหลเลยตัวงามๆเลยนะครับนี่
เออ เออ โอ้ติดดี
เป็นปลาขาวนะครับผม
นี่
นี่ เหยื่อยาวๆนี่เพิ่นกลืนกลืนกลืนก็มาฮอดเบ็ดเลยนะครับ
มันต้องเอามา แนวมาขังไว้มันค่อยสิบ่ตายหรอก
เนาะแม่น
โอ้ยกันว่านั่นก็สี่ตัวแล้ว
เนาะ มึงที่ละครับข้าวเดียวนี่
เออมัน ดึงปากขาดไปเลย
ใส่เหยื่อไว้ ตัวยามที่แรกคือบ่แม่นหลอนอีกแล้วบ่จัก พี่น้อง
มันกินอยู่มันบ่ย่านเด้เดี๋ยว
ปลาอันนี้เนาะ มันแล่นน้ำก้นน้ำ
มันแล่น
ตีนเฮาเลย ไปต้องพุ่นบ่
ไปเริ่มไปถึง
เอาไปครับ อ่ะพี่น้อง มายามเบิ่งทางนี้ ดึงบ่ ดึงบ่ รุ่นพี่น้องอุ้ย
โอ้ยบ่หลอด
มันข่ายบ่ บ่หลวนยังอยู่
นี่
อันบ่หลวนนี่
มันอาจจะโงน้ำบ่ไหลเป็น
น้ำนิ่งเนาะ
อืมน้ำนี่นี่
เอาคือปืน
อุ้ยพุ่น
อุ้ย
หลังพุ่นขึ้นเติบเลยย่านมันปลาโหลดแล้วขึ้น
หึหึนั่น
นั่นปลาโหลดอี
นั่นอีหลี พลดอีหลีพี่น้อง
นั่นนั่น
นาน
ปลาโหลดปลาโหลด
นานนานเห็นบ่มันดีตับขึ้นมาหลังนี่เลยเนาะ
เออ
เอาใส่คู่เลยพ่อ ยกขึ้นมาใส่คู่ปั๊บ
ปึ๊บปึ๊บ
เอาตัวมันมาให้เบิ่งไง นี่พี่น้องพุ่นนะกินจำหมากมับ
เฮ็ดปลาโหลดต้องเก็บปลาโหลดต้องเอาใส่นี่
จับยากบ่
มันดึงบ่ออกเลยกำไว้บัด
เอากระตุกเลยบ่
เออ
ตุกปัดปัดเลย
เออบ่ได้ปลดบ่ได้
<laughs> เอา มันก็สิตายได้เนาะบัดนี้ ตายขันแม่นไปทางไกลเฮาก็เอาถังน้ำแข็งไปนำเนาะ
อืมปกติกันไปไกลก็สิเอากระติกน้ำแข็งไปนำ
อืมกระติกน้ำแข็งนะครับ ไปแช่ไว้เลยฟีดไว้เลย
อ้าวอันนี้นับหนึ่ง
นับหนึ่งนับแต่ปลาโรดบ่
แม่น แข่งกันนี่นับแต่ปลาโหลด
อืมกันแม่นไป ใส่แข่งกันนี่นับแต่ปลาโรดปลาอื่นบ่นับ
อื่นบ่นับ
อ้าว
ก็สิได้ปลาดุกตู้ปลาคอเขาเรียกบ่นับ
นั่นเทื่อหลังเก่านี่ก็ถือว่าแม่นคู่รอบเลยเนาะพ่อ มันมองปลาอันซุ่มๆ
แล้วแต่แรงมัน อุ้ยรถอีกแล้ว
อุ้ยอีหลีรถใหญ่พี่น้อง อุ้ย นั่นนั่นนั่น
ตุงลุง้
อุ ยพี่น้อ่งเอ้ย
นี สองเป็นสองเตี้ยบต่อต่อกัน
สองแต้มทอกัน ตัวงามๆครับผมนี่
ใส่
อุ้ย
กลึบ
เป็นไผหาขายนี่ ราคาดีขนาดเด้อพี่น้อง
อุ้ย
บางคนก็มากขนาดได้อันปลาหลดนี่ ทอดกระแซบ
เนาะทอดแซ่บทอดกรอบๆนี่
เอา นี่ล่ะ
รส
มันมืนคือเอียนคืออันนี้เนาะ มัน
มันมีแผงพร้อมดิบัด แผงหลัง
โอ้แฝงข้างหลังนี่บ่ เนาะ เจิดจิเลยไปเลยไป นี่กระตุกเลยหมากบ่อาบ่พอ
อ่าทั้งอันก็อ่า
งานก็อา
อืม
บีบเขาคือเก่า
บีบเขาคือเก่าทั้งเตือ
ใส่ได้อีก
ทั้งเตือเอาปากกัดเอา
<laughs> ปากกัดหนีบเขาอีก โอ้นี่ครับขอเหงือ ขอสองเถื่อก็พอ
ก็เฮือ เดี๋ยวแดง
อู้สองหนังส่วนพี่น้องเลย เอาไปรุ่นน้ำกันครับ
รุ่นต่อไป นี่นี่นู่นนู่น ว่าตีนแต่ว่า
เนาะ
แต่ว่ามันขึ้น
มันขึ้นใกล้ๆกันเด้ก็แนมมาเห็นดู
สามซ้อนวะคือคืออุ้ย
อุ้ย <laughs> เอา อันตัวใดส่วนมากก็สิร้อนนะครับ บ่หมู่เหยื่อย่างกะส่วนน้อยพี่น้อง เพราะว่ามันกินทุกชนิดทั้งปลาซิวทั้งแต่ปลาน้อยพุ่นล่ะ
กระปูคุณละวะ
ทั้งกระปู กระปูเห็น เหยื่อตกลงนี่แล่นใส่เลยนะครับ
เดี๋ยวมายังอัด ต่อไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปยังยัง
รถบ่
ยัง
รถ
ยัง
อุ้ยปลาเสื่อม
อุ้ยเสื่อมเสื่อม
ปลาเสื่อมนี่พี่น้องเอ้ย
นี่
นี่
นี่คือ
ปลาเนื้ออ่อน ใน
ความดีของเบ็ดปลาหลดเป็นสีละใส่เบ็ดปลาหลด
ได้สามสนิทแล้วเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งมื้อนี้สิได้จักสนิทครับ
สี่ละเด้นี่
สี่แล้วบ่
อืมปลาขาวสองตัวคนละสนิท
บ่ ปลาขาวคนละแบบ
ก็บ่หูสื่อมัน
เหงื่อกระตุ้ดไปพร้อมบาดนี้ เหงื่อเอาหน่อย เหงื่อหน่อย อ้าว นี่ครับ
ไป ก็กะติขี้กะติกแล้วไปหาไป
เสียน้ำอยู่เบิดมือเนาะ
แช่น้ำ ไปสุดแล้วก็ย่างอ้อมกลับมาเอาปลาไว้ลงต่ออีก
เอาปลาแช่ใส่กระติก
ปลาใส่กะติก
ต้องเอาน้ำแข็งไปนำพี่น้อง
เอากะติกมัน
คันเพื่อสิเมื่อก็ค่ำเนาะพ่อเน่าได้บาดนี้ เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยแง่ง
กระแยง
อืม
นี่
เอา
หาสนิทแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่า เฮ็ดแล้ว
เอาซ้ำนี่พ่อปิ้งก็ได้นี่
นั่นแล้วว้าย
ข้าวเดียวเนาะซ้ำสิอยากกินสิอยากนี่
ทำ ทำสิหากินคาบหนึ่งคาบเที่ยงนี่ข้าวเดียว
โอ้ย ซื้อเบ็ดปลาโลดลงมาพี่น้อง สารบ้านเฮาหาอยู่หากินง่ายครับผม
ไอ้กินแล้วได้ปิ้งเลยเลี้ยวคาบเลยดิ สองสามคน
อืม
ตำบักหุ่งนี่
โอ้ ตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งแซ่บๆครับ
ฉะนั้นแล้วคนแรงแถวใด นี่หมองใส่หลายๆพื้นที่ แนะนำเลย
อันเบ็ดปลาโลดนี่เนาะ
อืม
แนะนำเลย เป็นตาพี่น้อง นะครับ
อันนี้ปลาหลาดหลายแห่งดีครับ
เอาปลาหลาดกระถือกบ่
อืมปลาหลาดปลากระทิง
ปลาหลาด ปลาหลาดนี่มัน อยู่เบ็ดบ่พอ
อยู่มันกินเลิก
อยู่คือกันบ่
มันกินเลิกคือปลาหลด
กินเลิก อันปลาหลาดนี่ก็อันเดียวคือกันล่ะแต่ว่าหันมันตัวใหญ่เนาะ ทั้งโตก็ซ้ำแขนพี่เด้อพี่น้อง
ลายคืองูเหลือม ลายคืองูเหลือม
เป็นตาย้าน
อุ้ยอุ้ยรถ
อุ้ยรถรถพี่น้อง รถเอาเร็วนั่นเห็นบ่หลากมาใกล้ๆเพิ่น
อ่า นี่โอ้ยหลุดหลุดหลุด
นี่ โอ้ย <laughs> รุดสละ
รถปฏิรุด หลุดว่าได้กินจ่อย
ข้าแต่สู้พี่น้อง นั่น ถือต่อกันมาเรื่อยๆเด้ ใส่กลางเว้นแดดดีๆนะครับผม แดดดีๆแจ่มๆแห้งแดดแห้งดีเนาะ
ทั้งแดด ทั้งแดดทั้งดีคือปลา
นี่
นั่นสามเต็ม
สามเต็มแล้วพี่น้อง เฮ้ย
ปลาอื่นบ่นับได้นับแต่ปลาหลด กันนับนับปลาอื่นน้ำได้จะเตีย
หลักๆกินกับปลาขาวปลากระแยงปลาเสื่อมเนาะปลาหลดจังสิ ปลาคอ
ปลาคอปลาดุกมันบ่นั่นดอก
ปลาคอปลาดุกกะโดนๆเนาะจังเห็นแม่นบ่
ปลาคอนี่กินส่วนมากมันสิหลุดไหนนี่
เอาหลังนี่ หึ
โอ้ปองไหม
ของใหม่บ่
อึ๊บ
อุ้ยหลอนพี่น้อง
เดี๋ยวเอาหยับเขามาฟัง เดี๋ยวของเลิกสิ
แต่คัน ห่วยใดปิงหลายๆนี่อันตรายเนาะ <laughs> ปิงหลายๆนี่ คันแม่นใส่น้ำขังเลยนี่ ตรง
มัดเบิดแล้วบ่มีปองฟิวเลยแล้ว
มัดจังไหนพอ
มัดรัดว่าให้มันเข้าได้
โอ้
มัดทั้งขาทั้งมัดหอดเอว
<laughs>
มัดแขน
บ่ให้ปิงเขา
อือ หัวยานเนาะ ยาน
ปิงลังห่วยก็โอ้ตัวใหญ่เด้เนาะ
ทึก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 
เฮ้ย ถึกบ่
ทึก
ถึกหยัง อุ้ยแง่ง
แง่ง
นานเห็นบ่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยหลุดลง
โอ้ยหลุดพอดีอุ้ยเกือบบ่ได้ตัวนี้หลุดพอดีพี่น้อง เอา นานเห็นบ่หางเงียงไว้พร้อม
บ่
สุดยอด
อันตราย สุดๆนี่มองน้ำไหล
ห้องน้ำไหลเนาะมี นี่ ง่ายขนาด ตัวนี้ตัวหน่อย ตัวหน่อยสิได้ตัวใหญ่บ่ เนี่ย
ทั้งน้อยทั้งดี
มันเข้าปากง่ายบ่พอ
อืม
นี่ใส่บ่เบิดพร้อมเด้หึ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 ถึก เอ้าอิหยังวะ เฮ้ยพ่ออุ้ย
โอ้ยแง่งไง
<laughs> นั่น
ใส่คุใส่คุปุ๊บมา
ว่างันว่างันรุดลงคูพอดีเกือบบ่ได้ แต่ว่าปรากฏนี่บ่ค่อยอันนี้เนาะบ่ถือเลยล่ะ
คนบ่กิน
ปลาเงียง มันบ่กินขี้กระเดือนบ่แม่นอยู่ดอก
บ่เคยได้จักเทื่อ
ในคลิปอันใส่เบ็ดนั่น
ใส่เงี้ยหวกได้อยู่
ปลานั่น เบิ่งที่ละครับ
แต่รูปแต้มรอบเนี่ย
สรุปเตรียมรอบแรกพี่น้องเบ็ดเกือบ สี่สิบหลัง หลุดไปสองตัว
สามสิบกว่า อ่าน นะ
นั่นเห็นบ่ครับนี่
อ่า
อยากได้กินเลยตัวซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย
อ่า เรียก
ปลารอบแรกพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ ผลงานพี่น้องนะ แล้วน้ำแข็งมาเสียมัน ขณะนี้ก็ตายคือเก่าเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวพยายามอีกตัวนี้ตัวเรือบ่พ่อ
เออเอามาใส่บางหันคาดว่านะ คาดว่าอาจจะถือแล้ว
คาดว่าอาจจะถือ
ใส่บางหนึ่งหันเอง
เอา ไปใส่
มันตึ๊กตึ๊กตึ๊กนั่น
ตัวนี้คือจะ นั่นอีหลีนั่น
นั่น นั่น
ตัวอยู่อยู่
เอาของของ
หึ
อุ้ย
อู้ยปลาขาวไง
อุ้ยตัวงาม
ลากมาเพาะ
ตัวงาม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 อุ้ย
นี่ เขาต้องเอาแนวมาสอนนำได้พอแม่นบ่ เอาอีหยังก็ได้มาสอนนั่นขึ้น
ปกติก็บ่ได้เอาแนวมาสวน
นี่ตัวงามได้พี่น้องนี่
หลายอย่างหลายนะเดี๋ยว เก็บไว้นี่ก่อน
เตรียมเรียก
รอบ
เอา
แต่ละรอบ
แต่ละรอบเก็บไว้นี่เหยื่อตัวนี้ใส่ได้อีกคือเก่าได้นี่
อืมใส่ได้อีก
นี่เห็นมันบ่ขาดนี่พี่น้อง
มันกินใหม่ๆกำลังปักดูดิ
เนาะ เห็นกับหน้ากับตาเลยตัวหน้าตัวตาพี่น้อง
พอปักลงมันก็ตึ๊บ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 กินเลย
ปลามันมันซุ่มอยู่แถวนี้ ปลาน้อยๆนี่มันบ่หูตื่นหูย่านพี่น้อง ขนาดจังหวัดเดียวกันก็ได้ ดูบ่ อุ้ย
ดุ
ดุกบ่นั่นพี่น้องเห็นเตรียมให้เบิ่งเดี๋ยว ดุกยกขึ้นบ่ นั่น เป็นได
ดุ
<laughs> ได้บ่หันมาเบิ่ง นั่นพี่น้องดุก ดุกใหม่เด้นี่เนาะแม่นบ่ ดุกหน้าพี่น้อง มีให้เบิ่งเรื่อยๆ โอ้หกชนิดเลยเด้นี่ มันเป็นหกชนิดแหละ ปลากระแยงปลาเสื่อม ปลาอัน ดุก
กินมินมี
ปลาขาวปลาหลุด
กินหน่อยๆ
แล้วก็ปลาขาวอีกชนิดหนึ่ง มันคนละแบบ นั่น เหยื่อขอบจักรวาลกับเบ็ดปลาหลุดเข้ากันขนาด ขนาดใน ในเบื้องซ้ำนี่เนาะพ่อนี่ นี่ ได้จักตัวหนึ่ง สองสามสามตัวนะ เบื้องหน่อยๆก็บ่ได้ใส่ห่างนะครับ บ่ได้ใส่ห่างคือเบ็ดปลา
โอ้เมียพ่อบ่นอนสิพ่ออยู่
น้องมาหอดคลองละ
ต้อง
อันนี้คลองใส่ไก่คลองหน่อยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยปลากระแยง
แยงแยงเออแยงแยง
ปลาขยงพี่น้อง ปลาขยง นี่ ตัวบ่ใหญ่ปานใด ลังคลองกับตัวใหญ่เด้ปลาอันนี้
เนี่ย
ลังหม่องแล้วแต่พื้นที่นะครับ
มันบ่มีแหล่งน้ำใหญ่แถวนี้มันมีแต่ปลาน้อยตัวน้อย คือ
นาน
บ่ค่อยมีปลาตกค้าง
ล้างแหลกแหกหมานเลยนี่ รอบ ในคลองพี่น้องว่าหันได้ตัวใหญ่สายเข่าครับผม
ปลาตะเพียน
สายเข่า คนโทรมาเอาไปต่อกันครับ ยามเบ็ดเฮาต่อพี่น้อง
เดี๋ยวก้อนปลาหลุด
เดี๋ยวก่อนปลาโลดเนาะอยู่นี่
เที่ยวนี่มี
โอ้ยหลอน เอา พี่น้อง อุ้ยปลาเข็ง ปลาเข็งพี่น้อง คุณน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วสนิทที่เจ็ดบาทนี่ อุ้ย
ยังตะปะคอ
ยังแต่ปลาคอเนาะ ที่เอ่ยมานี่
อยู่แถวๆนี่มัน เพราะว่าปลา บดมันบ่กิน
ตัวนั้นคือติงติงพี่น้อง หลังต่อไป ไปลุ้นน้ำกันต่อไปครับผม ไว้ก่อนมันสิหลุด นะเห็นบอกพี่น้อง ตึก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  หูในมือเลยนะครับ ปลาดึง ใส่หลังนั่นก่อนเอา พอมาเอาไป
สามหลังสุดท้ายขึ้นพรรษา
เอา นานเห็นบ่
ปึ๊บ
ปุ่นน่ะเบิ้ง
มา
เดี๋ยวมาเบิ้งในอันถุง เบิ้งติละครับนี่ บ่ธรรมดาเด้อครับจังซี่ก็ได้ มันได้รุ่นม่วนนำพี่น้อง ได้เบ็ดปลาโลดนี่ ใส่ถุงไว้
ไป พยายาม ที่หาหลังแหลก
เดี๋ยวพี่นี่เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนบ่พอตอนนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพดพี่น้อง เดี๋ยวไปพอกันในคลิปหน้า
ไปรุ่นเยอะทางครับ
ไปลุ้นอยู่ทางบ่ เอาไปลุ้นอยู่ทางอีกหน่อยนึงพี่น้อง เหงื่อยังเหลือเนาะ
ของก็เขาเอส
ยังมีปลาดึงเบ็ด พี่น้อง มันของกอเขา
จริงปะ
จาก น้ำมันผัดป่ะ
นี่คือของครับ
จาก อ้าวลงเอาเบิ่งไป อยู่บ่ อยู่อยู่อยู่เอาปลาหยังพี่น้อง ลุ้นน้ำกัน
เอา
เสร็จละ
ขาด
ขาดบ่ เอา โอ้ยเบ็ดขาดเอามันคืออยู่พอ
โอ้โห มันของมันเกี่ยว
มันม้วนอันกกเขาไว้บ่ ปลาเข็งหน่อยครับผม แม่นบ่แม่นปลาเข็งบ่น่ะ
แม่น
เบ็ดขาดเสียกำลังพ่นเอาต่อใส่คือเก่า นั่นเห็นบ่พี่น้อง เอาเบิ่ง รุ่นเบิ่งอีกหลังนี่เบิ่ง
หลายปีแล้ว ก็เลย
หึ
นี่ มันผุต่อบ่ได้ดอกเต้
นั่นดึงคือกันพ่อ หึติดกอเขา เฮ้ย
อุ้ยงาม
อุ้ย ตัวงามเอาพ่อ ตัวงามพี่น้องนั่นเห็นบ่ผมรุ่นครับ ปั๊บโอ้ย นี่
บ่มี
บ่ถือ เอา
ทุบไปก่อน
ฮะ
เต้นมันลงทาง
บ่แม่นขี้ลายเด้อครับนี่ตัวนี้ นั่น หลุดแล้วตัวนี้พ่อ
อืมครับ
บ่แม่นขี้ลายเด้อครับนี่ ตัวงามๆครับผม ยามหลังไหนก็สิถือหลังนั่นนะ นั่นถืออีหลีเลยนี่มึงคอเขายืดๆนี่
ของ ของ
แม่น
ใส่ตัวนี้ก็
อุ้ยแม่นอีหลีปลาเสื่อมโอ้ปลากระเนียง เอาได้พอมาเอาครับ เสียบไปก่อน นั่นถืออีหลีพี่น้อง
นี่แหละกันใส่ปลาเขาปลาเนี่ยหกใส่
มันอันคลองเนาะ
โอ้กันใส่หาใส่ก็เปลี่ยน
ขี้ข้านปลดได้บัดนี้
อันนี้ปลาเขาเพิ่น
ไหน
ของ
ตัวใหญ่บ่
แม่เจ้าของคือดอกใส่ ใส่
โอ้ตัวไข่อยู่พี่น้อง นั่น นั่นเห็นบ่ มึงใส่ <laughs> ซ้ำนี่ไอ้จักตัวหนึ่งสองสามสามตัว หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหลังพี่น้องได้สามตัวโอ้ แม่น เก้าเตรียมพี่น้องปลาลด
รถสามรอบนี้ได้ปลารดตัวหนึ่ง
สาม ปลาลดตัวหนึ่ง
แต่ว่า ปลาขาวตัวใหญ่
แม่นรอบนี้ปลาขาวมีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ครับ เอาจับออกมามึงพอเอาเทเลย ตัวบ่ตายก็เอาใส่ไว้คือกันพี่น้องเนี่ยมัน คันบ่ใส่ก็สิตายคือเก่า โว้มันเลี้ยวแรงเสย <laughs> ตัวนี้บาดนี้
ปลาหยัง
มันสิแล้วอ่อนมืออื่นพุ่นบ่
เฮ็ดปลารดบ่ผิดหวังก็ยังว่า
บ่ผิดหวังนี่ปลาดุกก็ได้พี่น้อง นี่บ่แม่นสามแต้มงามๆเนาะอันนี้ นี่พี่น้อง
อันนี้บ่แม่นปลากระมังเด้นี่
บ่
อันปลากระมังสิอยู่ตลาด
โอ้ <laughs> อันนี้ปลากระติกบ่ เอามาฮอดบ้านแล้วครับสรุปแต้มบัดนี้พี่น้อง นี่ครับผม อันนี้ก็อีกสามตัว นี่ครับผม
ปลาโหลด
จะตัวงามๆเด้นี่ ปลาหลดปลาขาวนะครับ ตายเบิดอ่ะ แต่ว่าสดดีนะครับแช่ ฟิตไว้อย่างดีใส่น้ำแข็ง อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ